ก็สวัสดีครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดภูม่านฟ้าครับ บางคนหรือมากแล้วอาจจะเคยมา บางคนก็คงอาจจะได้เห็นตามโลกโซเชียลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ กำลังมาแรงด้วยกระแสการสร้างที่ แปลก อลังการ สร้างแบบโบราณนะครับ บางคนก็ ยังไม่เคยมา เดี๋ยวผมจะพาดู วัดภูม่านฟ้านะครับ เป็นวัดที่กำลังก่อสร้าง สร้างขึ้นมาใหม่หลวงพ่อแดง ท่านเจ้าอาวาส เป็นคนริเริ่มพาก่อสร้าง จะทำทำให้เป็นเมืองนะ ทำให้เป็นเมืองเมืองศรีหนครว่าอย่างนั้น ก็เนื้อที่เห็นเขาบอกว่า สองพัน ไร่ นี่เขาบอกว่าสร้างเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เขาบอกว่าจะใช้เวลา สองร้อย ปีถึงจะเสร็จ <laughs> ผมมาอยู่ในยุคแรกเริ่มมาจะได้ทันได้ทันเห็นเสร็จหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้จะให้ชมแต่ละจุดของวัดภูม่านฟ้านะครับ นักท่องเที่ยวว่าเขาเข้ามาเยอะอยู่ครับ อันนี้ผมจะพา เข้าข้างในแล้วนะฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับที่ทำทำทำ ก็ทำเป็นสวนไว้คน เช็คอินถ่ายรูปก่อนเฉยๆหินเรียงรายนี่ ก็คือเอามาทำแล้วก็วางไว้ประมาณนั้นก่อนนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการ ทำต่อไปข้างหน้า อีกรูปแบบ อันนี้ฝน ฝนฝนนะมันมีฝนนะ อันนี้เขาบอกว่า กรุณาถอดรองเท้านะครับถ้าขึ้น ชื่อติดที่ระฆังระฆังสวรรค์นะ เขาบอกว่าประมาณนั้นติดชื่อติดระฆังก็ศรีหนครนะ ผมนึกว่าเป็น คนผลิตที่แท้ศรีหนครเขาจะสร้างให้เป็นเมืองเมืองศรีหนครนะ เป็นนครโบราณภายใน พันปีข้างหน้าไปในภายภาคหน้าประมาณนั้น ห้ามใส่รองเท้าขึ้นก็ถูกเลยครับ แล้วก็วัดเป็นที่เขตปลอดบุหรี่ก็ถูกแล้วครับ ถ้าใส่รองเท้าขึ้นก็ดูสภาพดินนะฮะ ถ้าใส่รองเท้าขึ้นก็คงทำความสะอาดไม่หวาดไม่ไหวแหละ นะผมจะพาเข้าดูด้านในครับว่าเป็นยังไง อันนี้เป็น ยังก่อสร้างนะครับยังสร้างไม่เสร็จ รถนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามานะ นี่เป็น อันนี้ถ้าเป็น นี่ก็เป็น ทางเดินนะ เครื่องมือการก่อสร้างสมัยใหม่นะ แต่จะสร้างให้เป็นแบบ โบราณนะ ดูจากหินที่นำมาสร้างนะ ก้อนนี้ก็ยาวประมาณสักเจ็ดเมตรหกเมตรนะครับ ถ้าเป็นโบราณนี้ ก็คงยกไม่ไหว สมัยนี้ใช้เครนนะ สมัยก่อนที่เห็นเจาะรูนี้ก็เข้าใจแล้วครับ ที่โบราณเขาก็เห็นเจาะรูเหมือนอย่างนี้ จะรูใหญ่กว่านี้แต่นี้เขาจะใช้เหล็ก แหย่เข้าไป แล้วก็ มีโซ่ที่วางนั่นนะครับ มาห้อยแล้วก็ยกไป เนี่ยยกก้อนหินออก ไปวางวางวางที่เราเห็นเนี่ย เป็นทางระเบียง ครับ ต้นไม้คนงานก็กำลังมาทำ ทำอะไรนะเขาเรียกว่า ประดับต้นไม้ประดับเพื่อความสวยงาม ต่อไปในอนาคต วัดภูม่านฟ้า ก็ยัง เห็นเรียงราย ก็ผมดูคลิป YouTube หลายช่องเหมือนกันนะครับที่เข้ามาถ่ายทำ แต่ละคนก็ ไม่เหมือนกัน ก็วัดภูม่านฟ้า ดังที่เห็นผมเห็นมาครั้งแรกก็ มี การเคลมกันระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้านกับของเรา ว่าวัดภูม่านฟ้านี่สร้างแบบเลียนแบบเขาก็คือมีการ เออผมไม่เข้าใจว่า สร้างเลียนแบบ ไม่ได้หรืออะไรประมาณนั้นหรือประมาณ จนกระทรวงวัฒนธรรมเขาต้องมาดูครับตามข่าวในตอนนั้น ผลสุดท้ายก็คือไม่เกี่ยวกัน <laughs> สร้างแบบโบราณจริงก็ มันไม่มีอะไรเหมือนเหมือนเลยครับ หินก้อนใหญ่กว่า อุปกรณ์การก่อสร้างก็ไม่เหมือน โบราณนะฮะ ที่เขาสร้างนี้ เนี่ยครับ อย่างบางจุดที่มันมี เหล็ก เข้ามาพอสร้างเสร็จเขาก็ถอนส่วนของสมัยใหม่ออกไป เนี่ย ที่แตกต่างที่ผมลืมสังเกตก็คือ ลืมสังเกตก็คือหินเนี่ยฮะมันก้อนใหญ่กว่าของโบราณนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นโบราณผมก็ว่าคงยกไม่ไหวทำไม่ไหวแล้วอย่างนี้ หินก้อนใหญ่กว่ากันเยอะมากบางก้อนสองเท่าสามเท่าฮะ สมัยนี้เขาใช้เคนรถเคนยกฮะมันไม่มีปัญหา ก็ คนโบราณผมก็ไม่รู้ว่าเขายกใช้อะไรยกครับขึ้นสู่ที่สูงอย่าง ปราสาทที่เห็นข้างหน้าเนี่ย เขายกขึ้นไปได้ยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่สมัยนี้ใช้รถเคนนะเห็นแล้ว นะก็จะเป็นทางเดินครับพออันนี้เขาทำยังไม่เสร็จ ทางเดินเข้าสู่ เป็นเมืองสีหานครเมืองอีกเมืองหนึ่ง ของวัดภูม่านฟ้า เดี๋ยวผมจะพาดูดูดูให้ละเอียดนะ นี่ครับการแกะสลักนะโบราณเขาก็คงแกะสลักเหมือนกันที่เราเห็น รูปลวดลายการแกะสลักตาม โบราณที่เรามองเห็นเป็นอัศจรรย์ก็ทำเหมือน สมัยนี้ผมเห็นแล้วครับว่า เขามานั่งแกะตรงนี้เลยไม่ใช่ว่าทำเป็นเสา แกะแล้วเอามาตั้งตั้งคือเอามาตั้งแล้วเขาค่อยแกะนะครับมีวาดลวดลายก็ค่อย แกะกว่าเขาจะได้แต่ละรูแต่ละอันก็ยากอยู่นะครับไม่ใช่ว่าง่าย กว่าจะเสร็จแต่ละอัน นะฮะ ต่อไปภายภาคหน้าก็คงเป็นทับหลังประมาณนั้น หน้าบันทับหลังนะแต่ใหญ่กว่า โบราณวัตถุมากนะเพราะว่า เทคโนโลยีสมัย